พอทราบเสร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าจิตของปุถุชนเมาข่มได้ยากคอยไปติดด้วยอำนาจแห่งอารมณ์ลงติดเสียครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่อาจปลดเปลื้องได้โดยเร็วการฝึกฝนจิตเห็นปานนี้เป็นความดีจิตที่ฝึกฝนดีแล้วเท่านั้นจะนำประโยชน์เกื้อกูลและความสุขมาให้จากนั้นท่านก็ตรัสภาษิตว่าการฝึกฝนจิตที่ข่มได้ยากเมามีปกติตกไปตามอารมณ์ที่ปรารถนาเป็นการดีเพราะจิตที่ฝึกฝนแล้วย่อมนำสุขมาให้จากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าบัณฑิตทั้งหลายแม้ในกาลก่อนอาศัยจอบเล่มเดียวไม่อาจทิ้งมันได้ต้องศึกถึงหกครั้งด้วยอำนาจความโลภในเพศแห่งบรรพชิตครั้งที่เจ็ดทำฌานให้เกิดขึ้นแล้วจึงข่มความโลภนั้นได้ดังนี้แล้วนี่จากนั้นท่านก็ตรัสเล่าเรื่องในอดีตชาติให้ฟังในสมัยหนึ่งเนี่ยมีพระเจ้าพรหมทัตเนาะท่านก็ได้ไปทำศึกสงครามจนชนะเนี่ยปราบปรามแคว้นที่เป็นศัตรูมาได้แล้วก็ได้เดินทางมาที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่งมาทำการล้างเนื้อล้างตัวสระผมนี่แหละแต่ทว่ามีชายผู้หนึ่งเนาะชายผู้นี้ทำอาชีพเกษตรกรรมนี่แหละเป็นมานพโพธิสัตว์มีนามว่ากุทาละบัณฑิตนะท่านกุทาละบัณฑิตเนี่ยในจังหวะที่พระราชามาเนี่ยก็พูดขึ้นมาประโยคหนึ่งพูดขึ้นมาว่าอะไรเอ่ยเราชนะแล้วเราชนะแล้วโอ้โหพูดอย่างนี้เสร็จแล้วยังไงเอ่ยพระราชาได้ยินแล้วรู้สึกขัดเคืองเพราะว่าพระองค์เนี่ยเพิ่งชนะมาก็เลยขัดเคืองแล้วก็สงสัยว่าทำไมมานพผู้นี้พูดว่าเราชนะแล้วจึงยังไงเอ่ยสั่งให้ทหารเนี่ยไปพาตัวมาพระราชาตรัสว่าบุรุษผู้นี้กล่าวว่าเราชนะแล้วใครเล่าที่เขาชนะจงเรียกเขามาอืมอยากจะสอบสวนแล้วพอมาถึงเนี่ยยังไงพระราชาก็ถามเลยเรากำลังชนะสงครามกำความมีชัยมาเดี๋ยวนี้ส่วนท่านล่ะชนะอะไรก็ถามมานพไปเนาะมานพโพธิสัตว์ท่านก็ตอบกลับมาข้าแต่มหาราชถึงพระองค์จะทรงชนะสงครามตั้งร้อยครั้งตั้งพันครั้งแม้ตั้งแสนครั้งก็ยังชื่อว่าชนะไม่เด็ดขาดอยู่นั่นเองเพราะยังเอาชนะกิเลสทั้งหลายไม่ได้แต่ข้าพระองค์ข่มกิเลสภายในไว้ได้เอาชนะกิเลสทั้งหลายได้ในระหว่างที่มานพโพธิสัตว์ท่านได้พูดกับพระราชาเนี่ยตาท่านก็ได้มองแม่น้ำไปด้วยจนกระทั่งท่านสามารถที่จะทำฌานสมาบัติได้แล้วด้วยอำนาจแห่งฌานสมาบัติเนี่ยท่านก็ลอยขึ้นไปนั่งขัดสมาธิอยู่กลางอากาศเลยแล้วท่านก็พูดภาษิตต่อไปว่าความชนะที่บุคคลชนะแล้วกลับแพ้ได้นั้นมิใช่ความชนะเด็ดขาดส่วนความชนะที่บุคคลชนะแล้วไม่กลับแพ้นั้นต่างหากจึงชื่อว่าเป็นความชนะเด็ดขาดผู้ที่ชนะหมู่มนุษย์ในสงครามถึงหนึ่งล้านคนยังสู้ผู้ชนะตนเพียงผู้เดียวไม่ได้ผู้นั้นเป็นจอมทัพสูงสุดโดยแท้จากนั้นท่านก็เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ท่านชนะคืออะไรท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรมีสมบัติมีค่าคือจอบนี่แหละจอบเล่มเดียวนี่แหละใช้ในการขุดดิน นะปลูกพืชผักอะไรต่างๆมากมายแต่พอท่านทำไปสักหน่อยนึงท่านก็มีความเบื่อหน่ายในเพศของฆราวาสอยากจะออกบวชแล้วก็ได้นำจอบเนี่ยไปเก็บฝังดินเอาไว้แล้วก็ออกบวชเป็นฤาษีพอบวชไปเนี่ยปรากฏว่าท่านก็คิดถึงจอบซึ่งเป็นสมบัติชิ้นเดียวของท่านก็สึกออกมาเอาจอบมาทำเกษตรกรรมใหม่ก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยบวชบวชศึกศึกถึงหกครั้งจนกระทั่งเข้าครั้งที่เจ็ดท่านก็คิดว่าถ้าท่านไม่ตัดสิ่งที่ทำให้เกิดความโลภตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะบวชไม่ได้ตลอดท่านจึงไปที่ริมแม่น้ำยืนหลังหันหลังให้กับแม่น้ำแล้วก็หมุนจอบบนกลางอากาศก่อนแล้วก็เคลี้ยงกลับหลังไปเนาะคือไม่เห็นว่าจอบเนี่ยไปตกที่ตรงไหนเพื่อที่จะได้ไม่ไปงมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพอท่านทำได้เสร็จท่านจึงได้พูดว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วเนี่ยท่านก็ได้เล่าให้กับพระราชาฟังพอพระราชาฟังเสร็จเนี่ยโหเกิดความรู้สึกว่าอยากจะออกบวชบรรพชาด้วยเลยนะไม่ใช่เฉพาะพระราชาอย่างเดียวแม้กระทั่งทหารที่ติดตามเนี่ยก็อยากจะออกบวชด้วยแล้วเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านชาวเมืองนะในพาราณสีเนี่ยก็อยากจะออกบวชด้วยรวมถึงเมืองข้างๆเนาะพอได้ยินข่าวว่าพระราชาเมืองนี้อยากจะออกบวชด้วยก็เลยติดตามไปออกบวชด้วยเดินทางกันไปที่ป่าหิมพานต์เนาะคนเดินต่อกันเนี่ยท่านบอกว่าระยะทางก็สิบสองโยชน์เนาะหนึ่งโยชน์ก็สิบหกกิโลเมตรเนาะคนบวชมหาศาลมากเลยทีเดียวนะเดินยาวเมื่อคนบวชมหาศาลอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นก็สะเทือนถึงท้าวสักกะเทวราชเนาะท่านก็เลยบอกว่าไม่ได้การแล้วจึงสั่งให้วิสุกรรมเทพบุตรเนี่ยมาช่วยสร้างบรรณศาลาให้ยาวสามสิบโยชน์กว้างสิบห้าโยชน์ที่ป่าหิมพานต์นี่แหละก็มาเนรมิตสร้างให้ปุ๊บพวกฤาษีต่างๆก็ได้มาอาศัยที่นี่ในการประพฤติปฏิบัติธรรมจนกระทั่งได้ฌานสมาบัติแล้วก็ได้ไปอยู่พรหมโลกกันทั้งหมดเลยเนาะจากนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสสรุปชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นก็คือพระอานนท์บริษัทในครั้งนั้นก็คือพุทธบริษัทในครั้งนี้ส่วนอุทละบัณฑิตก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองเนาะจากตรงนี้ในเรื่องของชัยชนะอะไรต่างๆที่มนุษย์แข่งขันกันไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าการทำศึกสงครามกันเนี่ยมันก็มีแพ้มีชนะแต่ถามว่าความแพ้ความชนะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของชั่วคราวเท่านั้นไม่ใช่ความชนะที่แท้จริงเนาะ